โอเคนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ เอ ดี นะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาเล่น The Nurse กันนะครับอันนี้ก็มาหัดๆนะเราก็เจอพิษเลือด แสดงว่าทีมนู้นเขาก็น่าจะโหดเหมือนกันนะ โหเราแรงสิบสองอะไรกันครับเนี่ย โอเคครับผมแล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ พี เอส ก็ขึ้นขึ้นลงลงแล้วครับผมคอมมันกระโปกนิดนึง โอเค แล้วก็บิงไปเช็คก่อนนะ เอ๊ะ อันนี้ก็บิงติดอีกแล้ว ผมยังบิงไม่เก่งนะครับ โอเค เหมือนว่าจะมีคนปั่นไฟนะ แต่ว่าไม่ใช่เครื่องนี้ เครื่องในบ้านนะผมโห อะไรกันครับเนี่ย อ้าวอันนี้คือเราอุ้มได้เลยเหรอ What the fuck เดี๋ยววางแต่เราวางอ่ะเราไปตีอีกตัวนึงด้วย โอเคครับผม คืบเครื่องหน่อย บิงบิงไปตีเอ้ยโดนทีนึง ไปเอาเอาต่ออยากโดนจุกอะครับ เราเจอกับเดวิดคิงนะโหยวืด โอเครอเราชาร์จบิงก่อน เดี๋ยวเราเอาเข้าไปแขวนนะ เอ้าเดวิดคิงแม่งวนมาอีกอะ โอเคเดี๋ยวเราปล่อยเขาดีกว่า ไป ฟึบอืมโดน โอเคครับ ได้เวลาไปแขวนแล้ว ต่อไปเราก็จะไปเอาเดวิดคิงกันนะครับทุกคน เอาบาร์บีคิวอ๋อน่าจะอยู่ระยะใกล้เกินโห กำลังกำลังมองเลยเขาก็ปั่นไฟไวเกิน หนึ่งตัวต่อหนึ่งไฟอย่างนี้เหรอ มันก็ไม่ดีนะ เราเดินเช็ค โอเคครับ เดี๋ยวเราจะบิง เดี๋ยวเรามาเช็คตรงนี้กัน โอเคครับ บิงไปเช็คไฟเครื่องไฟของนู้นฟึบ โหไม่เจอ อันนี้ผมอัดด้วย Windows Capture นะผมมันจะเหี้ยหน่อย ภาพมันจะเหี้ยนิดนึง โอเคครับผมเจอแล้วโดนไปทีนึง พ่อหนุ่ม โอเคครับผมเดวิดคิง โอ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับเรารอชาร์จบิงให้ได้สอง stack แล้วก็บิงไปโอ้ เมื่อกี้ก็จงใจจะให้มันเลยแหละเราอยากจะให้ชีวิตเขามันนานๆหน่อยไง ไม่อยากจบไป เดี๋ยวมันจะโหดเกิน โอเคครับวิ่งไป ผม ขึ้นมาบนบ้านโอเคครับล้มล้มหนึ่งแล้ว จังหวะนี้เอาไง เมื่อกี้ก็ perk ไอความหวาดกลัวเชื้อโรคนะมันก็ไม่ขึ้นไง งั้นก็เราก็อุ้มแล้วไปแขวนเพื่อให้บาร์บีคิวมันขึ้นด้วย โอเค เราเห็น เขากำลังอยู่กันสองคนนะ เราจะบิ้งไปเลย ฮึบ หูเขาจะปั่นเขาปั่นไฟจะเสร็จแล้ว ครับ เราเจอแล้วคนนึงวิ่งไปดักหน้า โอ้ยไม่ถึงเจคปาร์ค เจคปาร์คเรามาหัวเจ้าไปแล้ว นะครับวิ่งไป อีกทีนึงโอ้ยบิงหมด ครับเขาจะลองเชิงว่ะ โอเคครับโดนทีนึง โหคราวนี้ก็กินนิ่ม เอ้า โอ้ผมลน ผมลนอะ ครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่ เพราะว่าเกมนี้มัน easy โอ้มึงก็ปั่นไฟกันไปเกิน ครับบิ๊กไปโดนอุ้ย ลนอีกแล้ว กูเป็นเชี่ยอะไรอืมอืม ครับ เฮ้ยโอ้เขาไม่ทันแล้วหูเราได้แล้ว <laughs> เอ้า เขาหายไปไหนวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคครับเราก็จะเอาเขาไปแขวนนะ บาร์บีคิวจะได้ทำงาน โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งไป ไอ้ตรงระหว่างเครื่องสองเครื่องกลางนะครับ โอเค โหไม่เจอใครเลย วิชานินจาบอนี่ เอ้าเมื่อกี้ยังเห็นเหมือนมีคนมาปั่นแถวนี้อยู่เลย ผมว่าเขาน่าจะต้องไปช่วยเพื่อนแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราวิ่งไปดู เออนั่นไงใช่จริงด้วยฮะ โหก็ การคำนวณระดับอบต.โอเคครับเห็นแล้วคนนึง เดวิดคิงหรือเปล่า อ้าวเดวิดคิง นี่ก็สวยเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไป เอ้าแป๊บนึงหาก่อน ครับวิ่งไป โอ้โห อะไรของกูวะเนี่ย เขาเรียกว่าบิงขู่ จะพึ่งว่าผมนะบิงขู่เฉยๆ ครับบิงไปอีกทีนึง อีกโอ้ยบิงมันสั้นเกิน คราวนี้ก็เล่นเฮียขึ้นละ อะไรเนี่ยกูลนอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวกระทืบเครื่องกันนะ มันต้องมีคนมาแอบปั่นแน่เลย เดวิดคิงเดวิดคิงหายไปไหนแล้ว เอา ได้ยินแต่เสียงนะ โอเค ฮึบ อืมตีวืดอีกแล้ว โอเคครับเฮ้ย วิ่งไปวิ่งไปอีกทีนึงเอาหายอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย มีคนปั่นไฟจริงด้วย เราจะต้องไปเก็บมันไว้เราจะต้องเอาไอ้คนปั่นไฟ ไปอยู่ใส่ เอ้ยมีหลอกไฟอะ <laughs> เอาไอ้เหี้ยติด เนี่ยครับ วิ่งไปได้ยินมันเดวิดคิงนะโอเคเดวิดคิงอีกทีนึงอี โอ้ยมีดสั้น ฟึบ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง พี่ดำโดนไปแล้วทีนึง มันชื่อว่าอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ เนียคาสันหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ มันมีชุดเลือดด้วยอ่ะ นะครับผม เหมือนเราจะเห็นตัวการ เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เดี๋ยวตามรอยเลือดไปนะ เอารอยเลือดสุดอีกแล้ว เอ๊ะไม่เป็นไร เราจะไปที่เดิม มันมีคนแอบปั่นอ่ะโอ้โหน่าเกลียดเกินบางทีอะ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วโอเคโดนโดนไปทีนึง เราจะยังไม่อุ้มนะเราจะไปกระทืบเครื่อง โอ้ย โอเคโอ้โหมันเนียนอะ โอเคครับลำโพงกูมีปัญหาแล้วล่ะตอนนี้ เอ้าโดนสตันตู้อีก เอ้ย เราเห็นเราเห็นเขาลางๆมียานทิพย์อะครับ ไปห้อง วี ไอ พี เลยนะห้องนี้ก็ห้องรับแขก มันก็จะแบบเครียดหน่อยๆ โอเค เราจะบิ้งไปเลยดีกว่าเนาะ ขี้เกียจเดินละตัวนี้มันเป็นตัวบิงอะ เราก็ต้องบิงให้คุ้มไง เขารักษากันเสร็จแล้วด้วยนะ มันผมจะลืมเอาไอ้นั่นมา Nurse Calling ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า เพราะว่าเครียดเลยลืม ลืมนะ ลืมสคริปต์ นะครับ เราตามเลือดไป วิ่งเข้าไปในบราน เข้าไปในบาน ไม่เจอ กระทืบเครื่องก่อน เฮ้ย แล้วแถวนี้มัน เดวิดคิงหรือเปล่า โอ้โห เดินแบบฉีกเกินในพวกนี้ นี่ไงเราเลือกเข้าไปในบ้าน เราต้องตามมาเพราะเราเป็นยอดนักสืบโคเนอร์ส วิ่งไปอีกทีนึง โอ้ยเขาจะปั่นเสร็จแล้ว เออ โดนไปทีนึง ผมจะบอกว่าตอนนี้หูฟังกูเริ่มเฮี้ยแล้ว หูฟังแม่งหลอนไอ้สัตว์ ผมตั้งชื่อหูฟังไว้ ไอ้เฉิน เฮี้ยเลยนะ โอ้ ตรงนี้มันก็มีคนปั่นจนเสร็จจนได้นะ แบบมึงน่าเกลียดมากเลย เงาแมวมาแน่เลยเนี่ย ครับ เราจะวิ่งไป อี โอ้โห มันวิ่งสวน เฮ้ย เฮ้ย เราได้ยินเสียง นั่นไง ไปครับ อืม โดน โดนไปทีนึง โอเค แล้วก็วิ่งไปอีกทีนึง อีกที เฮียเสียงหัวเราะโคตรเฮียเลย เอาหาย ศพหาย อ๋อ มาคาอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ครับ เดี๋ยวเราจะรอให้บาร์บีคิวทำงานนะ ไป โดนแขวนไปอีกทีนึง โอเค แล้วเห็นเขาแล้วนะ ไอ้เหี้ยแต่ทำไมกูมาเปิดตู้ไอ้สัตว์ ไม่มี ครับ เมื่อกี้กูตาถั่ว เมื่อกี้ผมตาถั่วนะน้องๆ เฮ้ย โอ้ ตีผิดตัว ไม่เป็นไรครับ เราจะตีเขาโอเค แล้วเราก็จะบิงไปตรี บิงไป บิงไปอีก โอ้ย มือมันหลัน เดี๋ยวบิงไปอีกทีนึง เราได้สองฐานแล้ว อย่าไปวัน โอเค คนนี้ก็ตายแล้วนะ น่าจะเฟสสามแล้วแหละ เอาหาศพไม่เจอ โอเค แขวนไป เดี๋ยวจะบิงไปทำการจัดการไอ้สามคนที่เหลือ เฮ้ ได้ยินคนปั่นตรงนี้ มันจะต้องมีแหละนะ เฮ้ยนั่นไง เราเอาหายใจดังมา เดี๋ยวเราจะหลอกไฟครับฟึบ ไม่ไม่มี โอ้โหวิ่งไปนู่นแล้ว โอ้โหบิงติดโอ้บิงเฮียอะไรของกูเนี่ย ไม่เป็นไรครับผม เราจะต่อชีวิตให้เขา จริงพี่ก็โหดเกินนะนะน้องๆจริงผมรู้แหละว่าเขาอยู่ไหนแต่ผมไม่อยากไปหาไงผมอยากจะแบบยืดอายุการใช้งานให้แบบพวกเซอร์มันหาห้องนานไงเวลาเนี้ยเราก็ต้องแบบให้เซอร์มันแบบได้เล่นบ้างอะไรอย่างงี้ เฮียกูจะโดนคนด่าไหมเนี่ย เมื่อกี้ก็มาเป็นมาเป็นแบบไอ้นี่นะผม ผมแรงสิบสองนะผมอย่าบูลลี่ผมหลอกไฟไปเออโดน <laughs> หัวเราะแบบโจ๊กเกอร์ เดี๋ยวครับเอาไปแขวน เฮ้ยมีคนอยู่ห้อง วี ไอ พี ไปค้นสมบัติกูเหรอ เดี๋ยวเราจะบิงไปห้อง วี ไอ พี นะ ปึ๊บ ด่านนี้ไม่ค่อยชอบเลยหินมันเยอะนะแล้วเราบิงปุ๊บมันชอบไปติดหิน เฮ้ยเขาออกมาแล้วเดวิดคิง บิงไปที บิงไปเอ้ยโดนเรียบร้อยครับเรียบร้อย เหลือคนเดียวนะเจคพาร์คหรือเปล่า เอ้ยเจคพาร์คหรือเปล่าวะ จำไม่ได้แล้วนะสมองเสื่อมเอ้ยเจคพาร์คจริงด้วย เดี๋ยวครับ จูคิง บิงไปโอ้ย กูอะไรกูจะหล่นขนาดนี้อันนี้ผมเพิ่งเล่น Nurse นะผมเล่น Nurse ได้ตาแรกอะจริงๆนะผมเล่น Nurse ได้ตาแรกนะอย่าว่าผมนะแบบโหตาแรกก็สามสิบเรื่องสามสิบแล้วอะ โอ้ยกูหล่นอะไรของกูเนี่ย เอาเอาหยิบได้เฉย อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวผมก็ คราวนี้ก็จบเกมแล้วนะ เขาไปแขวนนะ โอเคครับ เราไปตามหาเดวิดคิงแล้วเราก็จะเอาเขาไปแขวนแล้วมันก็จะเป็นเวลาจบเกมแล้ว หายไปไหนแล้วอ๋อ จะคานไปไหนพ่อหนุ่ม ครับผมเราหาที่แขวนให้เขากัน เหมือนเขาแม่งไม่ดิ้นสู้แล้วอะอะไรประมาณนั้น โอเคครับ ก็จบเกมแล้วผมเก็บสี่ โดยที่กูแบบเล่นแทบตาย เฮีย เขาปั่นไฟกันไป เลยเลยแบบเล่นเฮียขึ้นหน่อยตอนนี้ โอเคครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ บ๊ายบายครับ อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะครับ เฮียเลยเนี่ยมุกเฮียเลยเนี่ย